สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้อยู่บ้านลุงหารไม้เก่าล็อกที่สองจ้า บ้านหลังนี้ยังบ่ได้ติดตั้งเสาเนาะ เป็นบ้านของลูกค้าจ้า ลูกค้าเพิ่นเอาไม้มาให้ทางร้านเฮ็ดให้ ช่างกำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ายังบ่เสร็จดีแต่ว่าทางช่องนำมาฝากท่านผู้ชมก่อนเนื่องจากว่าย้านทางร้านเอาไปส่งแล้วสิบ่ได้ชมกันเนาะจ้าเนาะ ว่าไม้ที่ลูกค้านำมาให้ทางร้านเฮ็ดนี่เป็นจั่งใด เห็นทางร้านแจ้งว่าลูกค้านำไม้มาเฮ็ดเป็นพื้นจ้า เฉพาะไม้พื้นพื้นบ้าน มีแต่แผ่นใหญ่ๆจ้าขึ้นไปชม แต่ว่าส่วนฝาส่วนโครงสร้างนี่เป็นไม้ของทางร้านเอง ถ้าท่านผู้ชมหรือลูกค้ามีบ้านไม้เก่าอยากให้ทางร้านเฮ็ดให้ก็เอามาได้จ้าแต่ว่าต้องขนมาเฮ็ดอยู่ร้าน ทางร้านบ่ได้ไปเฮ็ดนอกพื้นที่เนาะเพราะว่าเครื่องมือเครื่องไม้หรือว่าช่างเองก็มีจำนวนจำกัด ในส่วนของฝาบ้านหลังนี้ก็เป็นฝาไม้ลูกฟัก ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งจ้า บ้านก็หลังบักใหญ่เลยจ้าขนาดหน้ากว้างสิบสองคูณยาวหรือลึกสิบห้า ไม้ที่นำมาใช้ก็เน้นไม้แดงจ้าสำหรับบ้านหลังนี้ ขนาดสิบสองคูณสิบห้าอยู่ในราคาสามล้านห้าแสนบาทพร้อมติดตั้งฟรีในส่วนของค่าจัดส่งก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรงนะจ้าเนาะเดิมก็แจ้งไว้ว่า ส่งทั่วประเทศไทยส่งฟรีในภาคอีสานภาคอื่นๆแนะนำคุยกับทางร้านปัจจุบันนี้ราคาน้ำมันแพงขึ้นก็แนะนำคุยกับทางร้านก่อนเนาะจ้าเนาะ สามารถต่อรองกับทางร้านได้จ้าถ้าสนใจเนาะ เสา อันนี้เป็นบ้านยกสูงเนาะจ้าเนาะเสาเป็นเสาไม้กลมคัดเกรดพิเศษแต่ว่าทางร้านยังบ่ได้เอามาติดตั้งจ้า เห็นว่าจะส่งให้ลูกค้าเลย บ่ได้ติดตั้งโชว์ จะตั้งไว้แบบนี้เลยจ้าก็มาเบิ่งไปนำกัน นี่ก็เป็นโอ้ยไม้ไม้บักใหญ่เลยจ้าแผ่นบักใหญ่ ม้านั่ง อันนี้น่าจะเป็นโซนระเบียงจ้าระเบียงพร้อมม้านั่งจากที่สอบถามทางร้านก็ส่งลูกค้าทางจังหวัดสกลนครพู้นล่ะจ้าสำหรับบ้านหลังนี้ ก็มารอชมไม้พื้นที่ลูกค้านำมาให้ทางร้านเฮ็ดให้ เท่าที่เบิ่งจากภายนอกนี่ ทั้งหนาทั้งใหญ่จ้า บ้านหลังนี้เท่าที่ชมนี่ก็มีระเบียงข้างนอกนี่ล่ะจ้าระเบียงรอบด้านหน้ามาด้านข้างพร้อมม้านั่ง ภายในบ้านก็มีสองห้องนอน หนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งห้องน้ำจ้า นี่ก็คือโซนด้านหน้าบ้านเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นบันไดจ้า มีมุกบันได อาจจะบ่ได้เห็นชัดเนาะ เพราะว่าทางร้านกำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆ ยังบ่เสร็จดี แต่ว่าพาท่านผู้ชมมาชมไม้ สะออนไม้หลายจ้า มีแต่แผ่นใหญ่ๆหนาๆ ขึ้นบ้านมาแล้วก็สิพาท่านผู้ชมเข้าไปชมภายในเนาะ นี่คือยังลงสีบ่เสร็จจ้า ยังบ่ได้ลงสีพื้น เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงโล่ง กว้างเติบจ้าสำหรับห้องโถงเนาะ ซ้ายมือก็จะเป็นหนึ่งห้องนอน ห้องนอนนี่ก็คือเป็นห้องใหญ่เลยจ้า ประมาณสามคูณหกเมตร ฝ้าไม้ภายในกับบุผนังด้วยไม้จ้า ไม้ทั้งหลังเนาะ ถัดมาก็จะเป็นห้องครัว เคาน์เตอร์ครัวไม้พื้นไม้เคาน์เตอร์นี่ก็แผ่นใหญ่เลยจ้า เห็นทางร้านว่า กว่า กว่าจะจัดพื้นไม้ได้นี่ก็ยากเติบจ้า แผ่นใหญ่พร้อมกับจัดยาก นี่ก็เป็นห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำ มีหนึ่งห้องน้ำก็จริง แต่ว่าสามารถเข้าห้องน้ำได้สองฝั่งจ้า ฝั่งห้องครัวกับฝั่งห้องนอนห้องที่สอง สามารถใช้ห้องน้ำได้สะดวกสบายเนาะ นี่ก็คือเคาน์เตอร์ครัว แผ่นไม้หนาใหญ่เลยจ้า สำหรับห้องครัวห้องน้ำนี่สิอยู่ด้านหลังห้องที่หนึ่งเลยจ้า ถัดจากห้องครัวมาซ้ายมืออีกก็สิเป็นห้องนอนห้องที่สอง ห้องนอนห้องที่สองนี่มีขนาดเท่ากันกับห้องที่หนึ่ง แต่ว่าสิมี built-in ตู้เสื้อผ้าให้นำจ้าสำหรับห้องนี้ ห้องนี้ล่ะจ้าที่สามารถเข้าห้องน้ำได้ มีประตูห้องน้ำสองฝั่งเนาะ ฝั่งครัวกับฝั่งภายในห้องนอน ภายในก็ออกแบบคือกันจ้ากับห้องที่หนึ่ง แต่ว่าห้องที่หนึ่งนี่จะโล่ง ห้องที่สองนี่จะมี built-in ตู้เสื้อผ้ากับประตูเข้าห้องน้ำได้ สรุปบ้านหลังนี้ก็เป็นไม้ที่ลูกค้านำมาเฮ็ดเองเนาะสำหรับไม้พื้น แต่ว่าไม้ส่วนอื่นๆ โครงสร้างอื่นๆก็เป็นไม้ของทางร้าน มีท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาว่ามีบ้านไม้เก่าอยากให้ทางร้านไปเฮ็ดให้นี่ได้บ่ ทางร้านแจ้งว่าลูกค้าต้องเอาไม้ขนมาเฮ็ดอยู่ร้านเองจ้า เพราะว่าทางร้านบ่ได้รับงานนอกพื้นที่เนาะ เฮ็ดแต่อยู่ภายในร้าน บ้านหลังนี้ก็มีขนาด สิบสองคูณสิบห้า เมตร อยู่ในราคา สามล้านห้าแสน บาท พร้อมติดตั้งฟรี ใครสนใจก็ติดต่อทางร้านเข้ามาได้นะจ๊ะเนาะ ตามเบอร์โทรที่แนบให้อยู่ท้ายคลิป เบิ่งจบคลิปก็จะมีเบอร์โทรของทางร้านให้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะ สวัสดีจ้า